สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้เราก็มีสาระดีๆเพื่อสุขภาพมาแนะนำกันอีกนะครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงคุณประโยชน์ของ ซี บี ดี นะครับที่ใช้ในโรคของลมชักนะฮะซึ่งมีงานทดลองกันนะครับยกตัวอย่างในอเมริกานะครับน้องชาร์ลอตแองเจิลอายุสามขวบ เป็นโรคลมชัก ชักเดือนหนึ่งสี่ร้อยครั้งนะครับซึ่งตอนนั้นในอเมริกาเมื่อสิบสามปีที่แล้วกฎหมายก็ยังผิดอยู่แม่ก็ร้องไห้ไปหาคุณหมอนะครับเพื่อที่จะให้เซ็นเพื่อที่จะเอาช่อดอกกัญชาที่เป็น ซี บี ดี ก็คือสารที่ไม่เมานะครับ มาสกัดเพื่อที่ทำเป็นน้ำมันหยดให้น้องชาลอตนะครับเพราะว่าเดือนหนึ่งชักตั้งสี่ร้อยครั้งคุณแม่บอกไม่ไหวใช้ยาแผนปัจจุบันก็ช่วยอะไรไม่ได้เยอะนะฮะซึ่งในตอนนั้นก็ได้มาทดลองกับน้องเขาปรากฏว่า จากสี่ร้อยครั้งนะครับเหลือหนึ่งครั้งเองนะครับลดลงมาแทบจะไม่ชักเลยนะครับต่อหนึ่งเดือนนะฮะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากของอเมริกาในยุคสิบสามปีที่แล้วนะครับทำให้ ซี บี ดี นี่ดังมากเลยนะครับในเรื่องของการช่วยในการรักษา โรคในเด็กลมชักนะฮะอย่าไปเข้าใจผิดว่ากัญชาต้องเมาหมดนะครับไม่เมานะครับ ซี บี ดี เนี่ยเป็นสารจากกัญชาเช่นกันนะครับซึ่งไม่เมา ซึ่งในตอนนั้นนะฮะ ผลงานวิจัยของ อเมริกาก็แพร่หลายมากเลยนะครับนิยมใช้กันในเด็กในของโรคลมชักนะครับช่วยในการลดการอักเสบแล้วก็ทำให้การชักของเส้นประสาทเนี่ย ช่วยลดการอักเสบของปลายประสาทนะครับตัวนี้ครับ ซี บี ดี เป็นผลงานที่ น่าทึ่งมากนะครับ สำหรับสาระสำคัญคนที่รักสุขภาพนะครับเราก็จะมีมา ศึกษาแล้วก็บอกกันทุกๆ อี พี นะครับเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้านะครับสำหรับหมอบอยเทวดากัญชงสำหรับคนรักสุขภาพขอให้สุขภาพดีทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย